ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะ <coughs> พระห่อห่อไว้นานละ ก็ ก็องค์นี้ก็อีกองค์ก็คงเป็นพระที่สวยสวยหน่อย สวยงาม พุทธศิลป์นี่สวย พระองค์นี้ส่วนมากเนื้อจะขาวหน่อย หาชมยากนะพระ ป้ายแบบนี้ เนี่ยพระองค์ขาวๆเนี่ย ดูยากนะ <coughs> ไอ้ส่องไฟส่องยาก ปรับ ปรับไฟไม่ถูก อันนี้เป็นปกโพนะครับทำ คงจะทำเป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังแหละครับเนี่ยมีกรอบกระจก สวยองค์นี้ก็สวยงามนะครับเดิมๆสมบูรณ์ ก็ จะให้เอามาให้ผู้ชมได้ชมกันว่าเออ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับเป็นพิมพ์ปกโพแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ากี่เม็ดมันเยอะข้างละเก้าว่าก็ไม่รู้ ก็ดูดูพุทธศิลป์ก่อนแล้วกันเนี่ย เนี่ยข้างบนข้างบนเนี่ยจะ <coughs> ซุ้มจะโค้งสวยจริงๆเลยนะ สวยปิ้มเลย โค้งเนี่ยโอ้โหสวย แบน ก็ไม่ <coughs> วางนี้ไม่เชิงนูนนะ ซุ้มเติมก็ไม่เชิงนูนมาก กำลังดี แต่ก็ใหญ่ไอ้ซุ้มนี่จะใหญ่กว่าแขนนะ แขนด้านนะ ไม่ไม่ไม่เท่าแขนนะใหญ่กว่า <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชมไปก่อนแล้วกันครับ พุทธศิลป์ เนี่ยดูที่โอ้โหฐานล่างเนี่ย <coughs> ทำได้สวยมากเลย โอ้ ฐานนี้ งอนสวย แบบพิมพ์คงจะเป็นสุโขทัย สวย ในใบหน้าเนี่ย ผลมะตูมเป๊ะเลย มันก็กึ่งกึ่งเกศบัวตูมกันนะเนี่ยแก เสียนนั่นนะครับ ใบโพนี่ไม่ชี้ใบเนี่ยช่วยกันดูช่วยดูด้วยนะครับ เอฟ ซี <laughs> น้ำไม่ถูกกันมันติดเรียงมีก้านเกินอยู่ด้วย นี่นะครับเนี่ยไม่รู้กี่เม็ด นับไม่ถูกแค่มันมันเยอะ ข้างละเก้าว่าก็ไม่รู้ เนี่ยมีปลาย มีมีปลาย กิ่งมาด้วย เป็นช่อเลย แบบนี้ ดูไม่ค่อยออกเลย นี่ก็มีผมมวย มีผมมวยแล้วก็มี มีตุ่ม ขึ้นเป็นเปลว ขึ้นไปข้างบน อันองค์นี้ไม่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 ถึงซุ้มนะครับ เกตไม่ถึงซุ้ม โหสองสองข้างนี่ โอ้บะบาเลยสวย โลสังกติยาวมาถึงนี้เลยนะ ยาวมาถึงไอ้มือประสานเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่กรุกรุก็มาอยู่ตรงนี้นะ นักแข้งเขาแอแข้งแข้งแอ นักแข้งเขาก็ อ้วนท้วนดี เดี๋ยวดูลงอีกนิด ฐานแซมมีแซมมีเส้นแซม เส้นแซมสองเส้น ฐานสิงคมชัดหนาปึก ฐานนี้ผมชอบฐานมากเลยฐานสวย ฐานกระดกยังก็เป็นพระประธานเลยกระดกปลาย เนี่ยโอ้สุดยอดเลย แกะพิมพ์ได้เนียบมาก คือพวกนี้เป็นผ้า handmade หมดเนี่ย มันอ่อนมันอ่อนนุ่มนวลมันไม่แข็งเส้นแสงมันไม่แข็ง การตัด ทำไม่พิมพ์เนี่ย ไม่แข็งเส้นก็ออก คืออ่อนตามธรรมชาติเขาเนี่ย ดูรูปทรงเลยครับ เนี่ยอ่อนช้อย มองแล้วมันลื่นตาครับ ไม่แข็งไม่สะดุดตาเลย เดี๋ยวให้ดูไล่ทางนี้มาขอบเนี่ย เส้นกันพิมพ์ก็ กว้างดีนะครับตัดไม่พิมพ์เกินกว้างดี ก็เลยว่าเป็นพิมพ์แลจะเป็นพระองค์จะใหญ่ๆแต่ไม่ใช่ มันใหญ่เพราะว่าที่เส้นตัด ออกไปเยอะ อากูก็บางๆกำลังสวยงาม อากูขวางแน่นดำๆสีนวลเทาเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะทั่วทั้งองค์ เกาะเป็นจ้ำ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  เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนั่นนะครับ พระพวกนี้พระพวกนี้ก็จะมี <coughs> มี เม็ดแก้วเม็ดเม็ดกรวดแก้วอะไรเยอะ เนี่ยพระขาวๆนี่มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็คาบกูนี่ฝังตัว ฝังตัวหมดแล้วครับ สีสีเทาเอ่อสีเทาเทานวลนวล ดำดำค้ำๆอะไรพวกเนี้ย ส่วนที่งอกก็งอกไปเนี่ยในเราตามในหลุม อันไหนก็ยังงอกเข้ามาเป็นเม็ดเม็ดเม็ด ก็เป็นงอกแบบเป็นผลมะกรูดผิวมะกรูด ครั้งนี้เข้ากูเนี่ยแสดงว่าออกมาออกมานานแล้ว คือพระถึง <coughs> สมบูรณ์ เนี่ยเป็นเม็ดเป็นปุ่มเป็นปมอะไรเงี้ยเป็นแกนไซขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับเนี่ย เนี่ยที่งอกขึ้นมาเนี่ยส่วนที่แข็งที่สุดของ ของพระนะครับคือข้างบนข้างบนนี่เนี่ย เนี่ยการงอกเป็นบวม เป็นรูออกมาจากรู เป็นปื้นๆมั่งเป็นเม็ดๆมั่งอะไรเนี่ย โอ้ดูยากนะก็ ก็ดูยากเพราะว่า พระมันสีขาวๆ เดี๋ยวดูข้างๆนะครับ มันตัดเนียบเป็นมลคังเป็น มลคังอะไรมากตัดเนียบ แม่พิมพ์มลคังเนี่ยสวย ก็ดูไม่ได้มากนะครับเพราะว่าพระสีมันนวล ไปเข้ากับแสงไฟเข้าทีนี้มันก็ เป็นอย่างนี้แหละครับ ตัดเป็นปีกเลยปีกล่างปีกบนนี่คมปิ๊บเลย ครับวันนี้ก็ เอา ไม้ชมเฉยๆนะครับแล้วก็ จะได้ จะเจอที่ไหนก็ได้เก็บไว้ถ้าเจอพิมพ์แบบนี้ เพราะพิมพ์นี้หายากนะครับ เก้าใบ เก้าใบแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เนี่ยส่องไฟไปก็ยังมองไม่ค่อยเห็นว่าขาวนวล เนี่ยไฮไลท์ของผมก็ผมชอบตรงนี้นะครับ อย่างฐานเอฐานล่างเนี่ยสวยจริงๆเลย โค้งคืออะไรทำได้ธรรมชาติจริงๆแกะพิมพ์เนี่ย สุดยอด คนเก่าๆนี่โอ้โหฝีมือ ฝีมือช่างหลวง ก็เดี๋ยวก็ผมก็ อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ออกนะครับเพราะเอานี้มาให้ดูเฉยๆไม่ได้ออก ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกับกดกระดิ่งกดติดตาม เดี๋ยวผมจะได้เอาองค์ต่อไปมาให้ชมกันอีก ก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ